ไม่พี่น้องวัดเอาหรอพี่น้อง ฮะ ฮะ มันถือหรอพี่น้อง ได้ยินเสียงกระดิ่งห้องบ่หัน เดี๋ยวซ้อมมาอีกครับพี่น้องซ้อมอีกครับพี่น้อง ใจเย็นพี่น้องใจเย็น หาอยู่หากินพี่น้องมื้อนี้ หาอยู่หากิน ผ่อนคลายพี่น้องพักผ่อน ทำงานต้องพักผ่อนไปนำพี่น้องผ่อนคลายไปนำพี่น้อง เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับผม ตอนนี้อ้นศิลปะก็ได้สองแต้มแล้วพี่น้อง ปลานิลพี่น้อง สายย้อนอีกแล้วพี่น้องนี่ หลังนี้ก็เป็นตะข่ายประมาณเจ็ดเซนได้พี่น้องนี่ แต่หลังนี้ ซื้อพี่น้องเอาล่ะพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยงานนี้ได้ยินบ่พี่น้องเฮ้ย แต่ว่าหลังนี่สิบสองเซนนี่พี่น้องเด้อตะข่ายสิบสองเซนพี่น้องนี่ หลังนี้เฮาก็เจ็ดเซน เจ็ดหรือแปดนี่แหละข้อมูลคร่าวพี่น้องนี่ก็บ่เป๊ะปานใดพี่น้องนะนี่ เพราะผมเอ่อใช้ตะข่ายหลายเบอร์ผมอาจสิจำบ่ได้ มีหลายอันพี่น้องนี่ ผมต้องเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกอยู่เรื่อยพี่น้อง อันนี้เป็นการเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกันครับพี่น้องประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ มาลุ้นกันพี่น้องนี่ หลังนี้ก็ดึงพี่น้องนี่นี่ สองหลังเลยพี่น้องนี่ ว่าสิปิดได้แล้วมั้งหั่นนี่ เอาอีกจักหน่อย นี่นี่เฮ้ยพี่น้องมึงเด้อ เฮ้ย หลังนี่พ่อหลังพี่น้อง แต่ว่าหลังถ้าถือรุ่นโลเลยพี่น้องเด้อเด้อสิบสองเซนเด้อพี่น้องเด้อ ตะข่ายห่างเด้อพี่น้องเด้อเด้อนี่ ตะข่ายห่างเด้อพี่น้องเด้อเด้อ แต่ว่าหลังนี่ปานกลางเจ็ดแปดเซนนี่ ถ้าถือก็ใส่งามเหมือนกันพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมสิมาลงให้เบิ่งใหม่พี่น้องประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ